ปุ่นวันที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้เราจะไป Gala Yuzawa กันค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ ขึ้นรถไฟชินคันเซ็นก็ต้องกินเอกิเบน เป็นข้าวกล่องที่ต้องทานบนรถไฟนะคะ วันนี้เราเดินทางจากสถานีอุเอโนะนะคะ มุ่งหน้าสู่ Gala Yuzawa ต่อเดียวเลยค่ะ ซื้อบัตรโตเกียวไวพาสนะคะ มีส่วนลดขึ้นกอนโดล่าด้วยนิดหน่อยนะคะเวลาที่เราจองไปนะคะ6โมง42นาทีค่ะถึงกาล่าประมาณ8โมงนิดๆนะคะ ไปถึงยังไม่มีคนเลย คือหิมะตกฉ่ำมากอากาศวันที่ไปนะคะ 28 ธันวาค่ะ ติดลบ 5 องศา บอกว่าหิมะคือปุยฟูนุ่มมากไม่สามารถเล่นไอตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันฟูจนมันไม่ไปเลยอะ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เล่นเอาบรรยากาศขำๆค่ะ-5คนไทยอย่างเราอยู่ได้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะคานนี้คือฮีตเตอร์สะใจมากนะคะเอาก็วิ่งเข้ามาอบอุ่นร่างกายค่ะ นี่ก็จะมีทั้งศูนย์อาหารนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้อีก Bell of Love นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นค่ะ 11 โมงนะคะ ก็นั่งรถไฟชินคันเซ็นกลับมา เที่ยงก็กินซูชิที่สถานีอุเอโนะนะคะไปมาญี่ปุ่นนี่คือเดินไม่ถึง 29,000คือแบบโอ้โห เธอคือมันทุกวันอะจนกระดูกหักไม่เกินจริงข้าวเสร็จก็มาศาลเจ้าเมจิค่ะ จากนั้นก็เดินเล่นฮาราจูกุนะคะ เดินเล่นโอโมเตะซันโดไปป๊อปมาร์ทแล้วก็ไปจบที่ชินจูกุค่ะ ก็คือขาลากมาก ที่พักโรงแรมแป๊บเดียวนะคะ ก็ออกมาซื้อของฝากที่ทาเคยะค่ะเสร็จภารกิจไปอีกหนึ่งวันนะคะ คือแบบเดินขาหลุดไปเลย